กราบสวัสดีครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ครับ
เสี่ยง
พ่อเสียง
ครับครับ
ครับผม
ครับพ่อเสียงครับสวัสดี
จะเดินจะเดินลูกเต้า
พ่อเสียงหรือว่าอาจารย์เสียงเนาะครับผมเนาะ
ครับผม ครับ
ตามจริงนะมาติดตามมาครั้งหนึ่งเนาะบ่าวแอมเนาะแต่ว่าเพิ่นเหมือนเพิ่นป่วยเนาะ
ครับบ่สำบาย
ป่วยบ่สำบายบ่าวแอมก็เลยพาไปโรงพยาบาลครับผม
ครับ ไปเข้าโรงพยาบาลกะแค่แน่เนาะครับคุณพ่อเนาะดีแล้ว
โอ้ไปโรงพยาบาลบ่
ครับผม
แม่นเดี๋ยวนี้เบอร์เบอร์อยู่กับบ่ท่านเขาจะออกจากโรงพยาบาล
ครับ
เออไปนอนโรงพยาบาลไอ้อาทิตย์นึง
โอ้ไปนอนอาทิตย์หนึ่ง
เออ ไปนอนโรงพยาบาลอาทิตย์นึงไปอยู่ห้องวิเศษนี่ละเออ
ครับอืม
ไปห้องวิเศษแต่ก็เพิ่นว่าไปอยู่ห้องวิเศษไปนอนอยู่หันฝันเกี่ยวแต่กับเด็กกับเปื่อจังมันเป็นจังไดฝันไปแต่ไอ้เจ้าที่เจ้าทางอยู่โรงพยาบาลน่ะมาบอก
โอ้เจ้าที่เจ้าทางเพิ่น
โรงพยาบาลหาสิบพรรษาของว่าเหียนแถวๆนั้น
ครับ
เออมาบอกห่วยมาบอกเป็นว่าเนี่ยบอกเกือบทุกมื้อเลย
เพิ่นมาแนวไหนครับเป็นเจ้าที่ผู้ชายหรือผู้หญิงครับ
มาบอก ตักไปผู้ชายไปยิ่งคนว่าคือจังปัดมายืนอยู่ประตูแล้วนะอาหารนั่นแต่ว่าหังอาจสิแม่นผู้ชายก็ได้
ครับ
ตัวบักใหญ่เลย
อู้ตัวใหญ่เลยบ่ครับ
บักใหญ่ท่วมประตูอยู่ก็ว่าหัวหยองๆห่วย
อืม
มาบอกเจ้าของเอือบแล้วพวกพ่อใหญ่ก็ย้อนอยู่ที่เมากูแล้ววะกูสิตาย
<laughs> ว่าหยองหยอง
ฮ้วย
นำเราจนว่า
บ่แม่นยมทูตบ่ล่ะ
จนคิดได้จนคิด
ครับ
คือที่ตายบาดนี้มาบาดเพิ่นก็หนีแล้วมานอนอีกนอนอีกก็ฝันอีกบาดเพิ่นเสือบอกกลับมาออกออกจากโรงพยาบาลมาเมื่อมื้อวานนี่ออกมามื้อวาน
โอ้ออกมาว่านนี่
เพราะพ่อใหญ่นี่ออกมามื้อวานออกจากโรงพยาบาล
ครับ
ออกจากโรงพยาบาลมามานำโอ้ยสิบอกสิออกมาก็บ่บอกพ่อว่าซั่นเอ้าก็บ่ได้บอกแล้วว่าบ่จักนี่จ้ะจักเป็นแนวใดหูศีลตาหนังส่องหาบ่เห็นบ่จักหยังได้พ่อใหญ่ว่าซั่นยังล็อกว่าเสียวเรียกให้ดอกว่าซั่น
อืม
เพิ่นว่า
เรียกตัวใดเออเพิ่นว่าเจ้าที่ว่าเรียกตัวไหนแล้วพอไอ้พ่อใหญ่ว่าซั่นเจ้าของเอิ้นแต่พ่อใหญ่บ่ว่าเจ้าที่เจ้าทางดอก
อืม
ครับ
พ่อใหญ่เรียกตัวไหนแล้วว่าซั่นโยกให้ไปซื้อรถเด้อไปนี่ไปซื้อรถว่าซั่นหนึ่งแปดสองว่าซั่น
ครับ
หนึ่งแปดสอง
เออคัน เออคันมึงมักเด็กสองตัวเลขล่างใส่ที่สามแปดว่าซั่น
อ
อืม
เท่านี้ล่ะเพิ่นบอก
ืม
อืม
เจ้าของก็เลยปังตื่นมาแล้วมาเบิ่งกดเบิ่งโทรศัพท์เบิ่งตีสี่สามสิบตีสี่สามสิบกว่าเลย
ที่สี่สามสิบกว่า
ถ้ามาตีสี่ครึ่งก็ได้ลูกเด้อลูกหากินกับฟมกาแฟกินอุปตอกมันกินก็เลยเท่านั้นน่ะเพิ่นบอกเท่านั้นน่ะ
ครับ นอน
แต่ตอนนั้นอยู่โรงพยาบาลน่ะบ่บ่บอกไปหาซื่อๆ
บ่บอกแต่ว่าฝันเกี่ยวคู่มือฝันแต่เพิ่นมาหามาเฝ้าจะมาเฝ้าหยัง
ผู้ย่านก็ย่านแล้วเนาะ
โอ้ยย่านเว้ยของมันดังอยู่ยืนอยู่หั่นจนมาสิมาเอากูได้ถือว่าเอากูแล้วโอ้กูสิตายบ่พ่อใหญ่ก็อายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วเว้ย
อืม ครับ เจ็ดสิบเอ็ดปี
เออเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว
หมายเลขของพิเศษนั่นตัวใดครับคุณพ่อ
ไอ้หนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งหนึ่งสาม
ครับผม
อื ม
ว่าพ่อใหญ่นอนน่ะหนึ่งหนึ่งสาม
ครับ หมายเลขห้อง
อันน่ะพี่หน้าเบิ่งเด้อ
ครับ
เออแต่ม่วนเพิ่นบอกนั่นหนึ่งแปดสองกับสามแปด
ครับ
เด็กอยู่ที่ไอเด็กของพิเศษนั่นหนึ่งหนึ่งสาม
หนึ่งหนึ่งสาม ครับ
เออหนึ่งหนึ่งสาม
อืม เดี๋ยวสิจดไว้ก่อนครับ
ตามจริงเขาเจ้าว่าเลขหนึ่งสามออกยากเด้
ครับ
ดอกว่าดีกันเนาะ
ก็บ่แน่นอน
อ่าก็จดไว้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะว่าอย่างเนาะ
เออ
ครับ
แต่ว่าแปลกเนาะไปอยู่โรงพยาบาลเป็นหยังจังบ่บอกเนาะตั้งแต่นอนอยู่พุ่นเนาะไปเฮ็ดแต่ว่าไปให้เฮ็ดให้เฮาย้านซื่อๆ
แม่น บัดบัดมา เออเฮ็ดให้ย่านบัดมาจังมานำบอกว่า
เออ
ว่าบ่บอกเพิ่นว่าแต่เมื่อบ่บอกพ่อก็บ่ได้บอกหยังเลยก็มีแต่กับที่เมียนสิ่งเมียนของบ่ให้ออกก็ออกโลดบ่ได้แนวใดแล้วก็บ่ฮู้แนวใดแล้ว
อืมเพิ่นไปจักคืนครับอยู่อยู่โรงพยาบาลน่ะ
เออ ผมไปโรงพยาบาลห้าหกคืนนี่แหละ
บ่ว่าที่ที่
ฝันเห็นเพิ่นประมาณสามคืน
อ๋อสามคืน
สามคืนไปคืนทำอิฐก็เจอโลด
อืม
คืนที่หนึ่งที่สองที่สามมาเจออีกปฏิกาเมื่อที่มาก็เจออีกห่วยสามสี่คืน
โอ้ไปไปยืนอยู่
ที่หาคืน
เพิ่นมาให้โชค
หน้าห้องเลย
มา
แล้วครับ
บ่พ่อ
ยืนที่หน้าห้องบ่ทันหลับเลยเจ้าของก็บ่ทันได้หลับเนี่ยยังนอนเข้าไปก็คือจังคือคนผมผมไอ้พ่อใหญ่จนได้เว้ากับไอ้แม่บ้านห่วยก็มีไผเขามายืนอยู่นี่ข่อยคือเป็นตาย้านเด้มายืนที่หน้าห้องบ่ทันหลับเลยพ่อใหญ่เขาแต่สิเสื่อยไปเห็นมายืนเถอะอยู่หัวยงหยองตาเหลื่อมๆก็ว่าห่วยคือเป็นตาย้านแท้ว่ะ
อืม เพิ่นบ่ได้แต่งชุดคือจังเป็นเจ้าที่เจ้าหยังบ่บ่
บ่ได้แต่งหยังจักมันใส่ชุดสีหยังแต่ว่าปรากฏว่าเกี่ยวแก่กับดำๆนี่ล่ะ
อืม
เออบ่ได้
เห็นดำๆ
คน
ใส่ชุดขาวชุดหยังเลย
เงาเงา เป็นเงาเงาตก
เออเพียงเงาว่าไว้ยืนอยู่หน้าประตูเพราะมันของคนบ่ทันหลับบ่ทันเห็นคักเห็นแน่ดีเด้อบ่ว่า
อืมเนาะ
จะว่ากันนี่ล่ะ
โอ้
คือย่านนะคือจะออกก็ได้แต่ว่ามันเจ้าของเขาบ่ทันได้ออกคือจะออกก็ได้ไปหั่น
คุณ
ครับ
อยาก
คุณพ่อเป็นหยังก่อนถึงได้ไปนอนโรงพยาบาล
ไอ้เจ็บท้องท้องเสียกินของผิดกินหยังล่ะก็บ่จักจะกินหยังเนี่ยมันมันถึงข้าวมันสิเป็นมันเป็น
อืม
ครับ
ไปดอก
อื
เอออายุเฮาก็หลายแล้วกินหยังมันก็บ่
ม กินหยังก็ยากเนาะ
ย่อยแล้วแม่น
อืมเนาะ
มาติดตามตัวเลขมื้อนั้นก็เลยได้ไปส่งโรงบาลเลย
เพราะเป็น เออ
แม่น
ครับผม ไปกับพ่อเทืองนี่ล่ะ <chuckles> กับบ่าวแอม
นั่นล่ะก็เพิ่นนี่ล่ะไปส่งโรงพยาบาลมื้อนั้น
ครับผม อืม เพิ่นมาให้โชคใหญ่ล่ะครับคุณพ่อเนาะงวดนี้ครับพ่อเทือง
เนาะเอาเอามันเป็นแนวแล้วมันสิบ่ได้โศกบ่เว้ย
คน คนให้เขาเขาเจ้าว่าแต่เนาะคันมีเคราะห์แล้วมันก็ต้องมีโชคเนาะ
ครับ
จะว่างติ
พ้นจากเคราะห์มามันก็เป็นโชคคนเฮา
ครับ
แม่น
เนาะ
ครับผมพ่อเทือง
อ้าวตัวไหนก่อนคุณพ่ออันเอาบ่ให้ เอฟ ซี ฟังอีกครั้งหนึงแหน่
โยเพิ่นว่าหนึ่งแปดสองกับสามแปด
หนึ่งแปดสองกับสามแปดเพิ่นมาบอกฮอดเฮือนเลย
แปด แม่นแต่ว่าห้องนอนนั่นไอ้ห้องไอ้ห้องห้องนอนวางไปนอนนั่นไอ้มันหนึ่งหนึ่งสาม
เขียนห้องไว้
อื
หนึ่ง
มหนึ่งหนึ่งสาม
แล้วก็บ้านเลขที่ตัวใดก่อนครับคุณพ่อ
หนึ่งหนึ่งสามบ้านเลขที่เนี่ยก็สองแปดหก
สองแปดหก เพิ่มเติมขึ้นมาอีกหน่อยเนาะครับเนาะ
เออนี่เรียกว่าอยู่นี่ได้
เพราะว่าเพิ่นมาส่งฮอดบ้านเนาะ สองแปดหก
อายุพ่อใหญ่นั่นเจ็ดหนึ่ง
อืม ครับผม
เออผู้ป่วยนั่นเจ็ดหนึ่ง
บ้านเลขที่ เอ่อ
เออ
สองแปดหก เนาะครับ
สองแปดหก
แอดมินเฮาก็เอาแบบละเอียดได้ครับท่านผู้ชม
นะ
แบบว่าบ่ให้ เอฟ ซี ถามได้
ครับ
<laughs> ปฏิว่าเอาคือว่าเอาเลขที่เนี่ยคือบ่เอาอยู่แน่ปฏิว่าเนาะ
ครับ ครับผม
ก็เดี๋ยวพอเที่ยงอธิ
เอานี่เลยเอานี่เลยใจนี่เลย
เดี๋ยวพอเที่ยงจะอธิบายให้ฟังดอกตัวใดบ้านเลขที่ตัวใดอายุตัวใดเลขที่คุณพ่อเพิ่นฝันเนาะที่ว่ามีผู้ชายร่างใหญ่ดำๆนำมาฮอดบ้าน คุณพ่อเราก็มั่นใจว่าจังได๋ก็เป็นเจ้าที่อยู่หั่นแม่นบ่พ่อ
ครับว่าว่าเนี่ยที่ไสคงไปนอนโรงพยาบาลนั่นคิดว่า
มันก็ต้องเป็นเจ้าที่ถึงจะเข้าไปได้เนาะ
นอนอยู่ห้องพิเศษ แม่นแม่น
อืมเอานะครับผมเนาะ
ครับ
ครับมันก็จะมีหลายตัวอยู่ครับแต่ว่าส่วนตัวเลขที่จริงๆนั่นที่คุณพ่อสวยเพิ่นฝันว่าเจ้าที่มันนำมาบอกจะมี
พอเสี่ยงพอเสี่ยงครับ
ว่าเสี่ยงเนาะอาจารย์เสี่ยงครับผม
ครับผม ครับผม
มาบอกนั่นมีเลขแค่สองชุดสามตัวชุดหนึ่งสองตัวชุดหนึ่งเอาเดี๋ยวจะไปเบิ่งเดี๋ยวไอ้มีเฮากำลังเขียนอยู่เดี๋ยวจะเอาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะขอบคุณหลายๆครับพ่อเสี่ยงครับผมอาจารย์เสี่ยงครับ
ครับ ขอบคุณครับครับพอเสี่ยงครับ สวัสดีครับ ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของอาจารย์เสี่ยงหรือว่าพอเสี่ยงของเฮาครับพระเอกหมอลำเก่าครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นป่วยครับ เอฟ ซี บ่สำบายครับบ่าวแอมเราทงกับพ่อเทืองของเฮาก็พาไปหาหมอครับ เอฟ ซี ไปนอนอยู่ประมาณสี่คืนครับนอนห้องพิเศษครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งสามครับหนึ่งหนึ่งสามตัดเลนครับอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีครับบ้านเลขที่สองแปดหก สองแปดหกครับแต่ที่สำคัญครับเป็นเจ้าที่เจ้าทางหรืออาจจะเป็นสิ่งลี้ลับยมทูตก็ได้ครับมาบอกหนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสองแล้วก็สามแปดสามแปดครับ เอฟ ซี วงกลมให้เลยครับคุณพ่อเพิ่นผวาเลยครับเพิ่นบ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อว่าซั่นครับเป็นร่างใหญ่สูงดำครับหัวหยองครับ เอฟ ซี หนึ่งแปดสองแล้วก็สามหกครับมาบอกจ้าจ๊ะหงยินกับหูเลยครับ เอฟ ซี เว้ามายามใดนี่คนชิงลุกหยาบๆแล้ววะนี่ล่ะครับ เอฟ ซี เนาะอายุของคุณพ่อของเฮานี่ก็เจ็ดสิบเอ็ดปีครับเนาะขอให้ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับบ้านเลขที่แปดหกเด้อครับ เอฟ ซี อย่าลืมกันไว้นำจักหน่อยติดๆไว้ก็ได้ครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี อย่าหันถึงไปไสครับบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีกันครับบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ